สวัสดีค่ะ
อ่านี่ นี่ครับ โอ้โห น่ารักครับนี่ตรง
กระโปรงอาย โปรงเขิน มารอเพื่อนนะคะ
นี่ครับ ต่างแยกกันไปนะครับแยกกันไปแต่งตัว เดี๋ยวมาเจอกันจะจำมาได้เปล่ายังไม่รู้เลยครับนี่
นมหายไปไหนหมดไม่รู้ ไปเที่ยว แม่ไม่ให้มาเลยไม่ให้พกเลยกลัวผู้ชายจับ
นี่ครับ อีกคนก็แต่งไปทางโน้นครับทางโน้นครับ นี่ครับนี่ครับ เกาหลีครับนี่ จะจำกันได้ว่าไม่รู้เลยเนี่ย
มังช่วยเมื่อไหร่มันจะมาสักทีเนี่ย อืม อีช่วยเอ้า มาแล้วก็ไม่ขานไม่เรียกปะโถก็ให้รอตายเลยมาคุยกันก่อนแล้ว ทางนี้ทางนี้ ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับนี่ที่ มอบให้นะครับ
นี่มังช่วยเรามาอยู่ที่นี่แล้ว เออ มึงก็แต่งตัวเป็นญี่ปุ่นแต่งหน้าเป็นผีเหมือนกัน
ก็เขาบอกให้ปลอมตัวกูก็ปลอมตัวให้แล้วนี่ไง
ไม่ปลอมเป็นผู้หญิงนี่อีบ้า
ก็กูก็ผู้หญิงเกาหลี
ผู้หญิงเกาหลี
ใช่
ทำไปหน้าเลย
เกาหลีผสมญี่ปุ่น
เกาหลีโดยตรงก็ตอนแรกก็เป็นคนไทยบินไปเกาหลีจะไปศัลยกรรม
อ่าบาสรับรางวัลก่อน
ยังศัลยกรรมไม่เสร็จเลยบินกลับมาเลยได้แค่นี้
อ๋อ
ขอลากันสักนิดนึงครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ขอบคุณครับ
เออโอ้ย อ่าตัวและเขา
เห็นเขาไม่กินแล้วเลยหยิบมา
อ๋อนี่เรามาปลอมเป็นผู้หญิงแล้วนะเพื่อน
เออ
เราปลอมเป็นผู้หญิงแล้วจะมาเดินกระโดกกระเดกกระเดกกระเด้งกระด้างไม่ได้
ไม่ได้
เราต้องเดินให้เหมือนผู้หญิงเขาด้วย
ต้องเดินยังไง
ต้องเดินให้มันเหมือนผู้หญิงนี่ หรือผู้หญิงนี่มีลักษณะการเดินจะสามแบบไง
เออ
โตเป็นสาว มีผัวแล้วแล้วก็มีลูกแล้วมึงลองเดินในตอนที่โตเป็นสาวให้กูดูดิ
ให้ใครเดิน
มึงอะ
ให้กูเดินไง
เออ
เอาเพิ่งโตเป็นสาวเลยนะ
เออ
ดนตรี
อ๋อ เฉยฉาย มึงเหย่งทำไมเนี่ย
เอ้าผู้หญิงมันแบบเออมันโตมันอยากเป็นสาวก็คืออยากจะริดอยากจะก้านของผู้หญิงไง
อืม
อันนี้โตเป็นสาว
อืมแล้วมีผัวแล้วเดินยังไง
มีผัวแล้ว
มีผัวคนแรกเลย
เสียความรู้สึกครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกเลย
มีผัวคนแรกแล้วเสียความรู้สึก
โอ้โห ปวดหลังเลย อันนี้เสียความบริสุทธิ์ไปแล้ว
ว่าไงกันเดินคล้ายๆยายบัวปูเสือ
มายุ่งอะไรเขานี่แล้วมีลูกมีผัวแล้วเดินยังไงลูกประมาณสัก สี่คนพอ
ลูกสี่คนผัวกี่คน
ผัวคนเดียวสิ
ผัวคนเดียวเหรอ
คนเดียว
กูล่านกูอยากได้ผัวหลายคน เอาผัวคนเดียวลูกสี่คน
เฮ้ยเฮ้ย มึงเดินไวยังเอา
ตอนนี้จะมาหาเด็กเดี๋ยวผัวมาผัวเตะ ผัวขี้หึง
ไอ้ช่อไปไหนเนี่ยปล่อยให้เรายืนรอเป็นกะหรี่บ้าม้าอยู่ได้
ไอ้ช่อ
ไอ้มังช่อ
ออกมาเร็วๆกูอายเขา
พบกับเพลงที่ชอบตกเป็นข่าวครับพี่น้อง
คะแนนเต็มหนึ่งร้อย ยังน้อยต้องได้เก้าสิบเก้าสวยดัง
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ว่าดาวฉันมั่นใจไม่มีใครกล้าประชัน
เลยครับเพลงกับเพลงน้องบิ๊ก
สวยเลิศเลิศรู้ ถึงหน้าเอ็นดูหน้าผลักดัน ไม่อยากแต่งอยากเธอมาเธอกับฉันเรารับประกันความพึงพอใจ ถึงสวยดู นิ่ง นิ่ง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  ตาไม่ถึงก็อย่ามาวุ่นวายไม่เคยเสียเซลก็คนมันสวยเดือดได้สวยไม่เกรงใจใคร เออเป็นอะไรขนาดนี้ฉันไฮโซโกเก๋ น้ำเพชรที่แกยังตกเก้าอี้ สวยสวยจังแฟนก็ยังไม่มีสวยออกอย่างนี้พี่โอเคหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
โอ้โหเนี่ยเต้นแบบหญิงลีเลยครับ
ถึงสวยดูดี นิ่ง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 ตาไม่ถึงก็อย่ามาวุ่นวายไม่เคยเสียเซลก็คนสวยเดียวได้สวยไม่เกรงใจใคร เป็นอะไรขนาดนี้ฉันไฮโซโกเก๋ ดูเก้าวิเกยังตกเก้าอี้ สวยสวยจังแฟนก็ยังไม่มีสวยออกอย่างนี้พี่โอเคหรือเปล่า ไม่เพื่อนโชว์เลย
โชว์สเต็ปการเต้น
นี่ ไอ้ เนี่ยถ้าพวกเราไม่ผิดก็เป็นอุทยานของ
เป็นเวลาเดียวกับที่แม่นางข้าหลวงครับ
เฮ้ยมีคนมาทุกคน
ของพ่อปู่เดินผ่านมาทางด้านนี้นี่ครับเขาจะเห็นหรือไม่ครับ ว่ามังถ้วยมังช่อมังสลายอยู่ตรงนี้
นี่ ชักช้าก็อยู่นั่นแหละนี่ฉันไปเก็บดอกไม้นะจ๊ะฮะไม่ได้มาเดินเที่ยวเล่นตลาดนัดนี่ถ้าใครอู้งานนะจะนำความเรื่องนี้ไปทูลให้กับองค์หญิงทิลาวันแล้วก็พ่อปู่เมนทาทรงทราบ
เหรอ
แหม คิดว่าเธอน่ะจะฟ้องได้คนเดียวเหรอยะฉันน่ะก็ฟ้องได้เหมือนกันและที่เดินชักช้าแล้วก็คอยอีดำเนี่ย แหม ว่ากูดำจังพวกมึงไม่ดำกันบ้างหรือไงฮะเดินไปก็ได้นี่ชิบหาย
เอาละครับ
เฮ้ย
เฮ้ย มันมองไม่เห็นกูใช่ไหม
อ่ะถ้ามันเห็นมึงมันก็คงวิ่งละ มีพวกนี้เป็นนางข้าหลวงแน่เลยเพื่อนจะเอายังไงดี
เอ้าไม่ยากเลยตีสนิทเลย
ตีสนิทตีสนิททั้งนั้นเดี๋ยวกูเองกูถนัดมาก
เอา
ไป
รอกู
เอาละครับ
โอ้ย ทำไม่รอกูเลยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ไม่มีเรื่องใครเปล่าเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีเรื่องใครมาเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มึงทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
ตีสนิท เนี่ยสองทีเดี๋ยวสนิทเลย
บ้าหรือเปล่า
เผลอๆได้เข้าโรงพยาบาลด้วย
มันไม่ใช่ตีสนิทคนเราตีสนิทแล้ว
ทำไม
ฉันไม่ได้หมายถึงให้แกเอาอะไรไปตีเขา
เออ
หมายถึงไปพูดจาตีสนิทเชื้อแบบนี้
กูก็ไม่ได้ตั้งตั้งใจจะมาตีมันหรอก
ทำไม
กลัวออกมากลัวพวกตากับข้าวกลับบ้าน กูยังไม่ได้กินเลยแค่หาย
ไม่ทันแล้ว
คุณคะ
ทำไม
ขอโทษนะคะคือว่าไม่ทราบว่า พวกอีฉันเนี่ยมีคนไหนทำอะไรผิดถูกอกถูกใจหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อเปล่านะคะเปล่านะคะก่อนอื่นต้องขอประทานอภัยขอโทษแทนเพื่อนด้วย
อะไรคะ โอ้ค่ะค่ะ
คือว่า เออเพื่อนฉันน่ะมันไม่รู้เรื่อง
อ๋อไม่รู้เรื่องหรอก
เออค่ะค่ะมันอาจจะอารมณ์ร้อนไปหน่อยเออต้องขอต้องขอโทษด้วยนะแล้ว
โอ้ค่ะ
เออเป็นใครกันเนี่ยฮะ
อ๋อเผอิญว่าพวกอีฉันนี่นะคะ เออเป็นนางข้าหล อยู่ในเมืองนี้แหละค่ะ
โอ้เป็นนางข้าหลวง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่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 
โอ้ยถ้าอย่างนั้นดีเลยนี่ให้ให้ฉันเป็นนางข้าหลวงด้วยได้ไหมฉันอยากเป็น
ฮะ
อยากเป็นนางข้าหลวง
ตายแล้ว นี่รูปร่างอย่างนี้นี่นะ ตายแล้วนี่เธอ บอกเขาไปหน่อยสิว่าอยากเป็นนางข้าหลวงอ่ะแต่ว่ารูปร่างอย่างเงี้ยควรเป็นอะไรดี
ถ้าฉันเป็นนางข้าหลวงฉันบอกก่อนเลยนะคะ
ทำไมล่ะคะ
ถ้า ถ้าฉันเป็นนางข้าหลวงแล้วฉันทำผมนี้ฉันไม่เป็นหรอกค่ะ
ปากดี
เออฉันเป็นได้ไหมคะ
นี่ รูปร่างอย่างเงี้ยนะจะมาเป็นนางข้าหลวง
นี่จัดการมาเลย
รูปร่างเนี้ยน่าจะไปแบกข้าวสารมากกว่าค่ะ
เพื่อน เพื่อน มันว่าฉัน
ใคร
น่ะ
ไม่ดูรูปร่างเลยเป็นนาง
ใครว่ามึง
คนนั้นว่าฉัน
ข้าหลวง
บอกกูสิกูจัดการให้เอง
ไม่ก็ดูรูปร่างอ่ะดูสิจะเป็นนางข้าหลวงรูปร่างตัวเองแบบเนี้ยไม่แบกข้าวสารเถอะโอ้โหรูปร่างอย่างกับผู้ชาย
ว่าเพื่อนเสี่ยว
อินเท
มีเรื่องไหม
ซะด้วย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะมาเข้า
ไอ้ชอบไอ้ชอบเฮ้ยรู้แล้ว
ทำงานไงเออไปเขาบอก เราจะไม่ทะเลาะได้ไงว่าฉันน่ะ
เอ๊ะมึงบอกมึงจะไปตีสนิทมึงไปทะเลาะเขาทำไมอ่ะ
เขาว่าฉันก่อน
มึงไม่ต้องไปสนเรื่องเขาจะว่าอะไรมึงมึงเก็บอารมณ์ไว้ก่อนเอางานเอาการก่อน
มันว่าฉันดูรูปร่างมันนี่
ใครว่าฉัน
อีชุดชมพูอ่ะ
มึงอย่าไปมันเลย แต่มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วอีเนี่ย
เออ
มึงมันไม่ค่อยดี
ขอโทษค่ะเมื่อกี้นี้ที่มาตวาดใส่คุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นนางข้าหลวงใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ค่ะเป็นนางข้าหลวงค่ะอยู่ในเมืองนี้แหละค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะที่เพื่อนดิฉันเนี่ยเออมาแบบว่ามา
สนิทกัน
มา พูดจาไม่ดีกับพวกคุณทั้งสามคน
เอฟน่าดู
ขออภัยด้วยค่ะคือดิฉันเนี่ยนี่คือเออ ก็ไม่รู้สินะ
ไอ้เต๋าเดี๋ยว
ไม่เหล
เดี๋ยว
คุณคะ
จัง
เดี๋ยว
คุณ
มึงเป็นจริงใช่ไหม
เดี๋ยว
ไอ้บ้า
เหลจริงๆนี่
เออ รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยสบายกลับไปรักษาตัวที่บ้านก่อนดีไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงนะคะคือแบบว่าดิฉันสามดิฉันกับเพื่อนนี่ต้องการอยากจะสมัครมาเป็นนางข้าหลวงนะคะคือจะทำยังไงได้อะคะ
อ๋อเป็นนางข้าหลวง
ใช่ค่ะ
แล้วมากี่คนแล้วคะเนี่ย
มากันสามคนค่ะ
สามหนึ่งสอง อ้าวแล้วคนที่สามแล้วคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงมาเดี๋ยวก็คงมาละค่ะ
ไม่เห็นมีเลยล่ะคะ
แล้วชื่ออะไรคะเนี่ย
อ๋อนี่หนูหนูชื่ออันนี้นี่เพื่อนหนูชื่ออะไรนะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหญิงลี
หญิงลี
หญิงลีดังด้วย
ค่ะ
คุณน้องล่ะคะ
หนู หญิงรวม หญิงรวมกับหญิงลี
โอ้แล้วอีกคนหนึ่ง
รวมเลยแล้วอีกคนล่ะคะ
โอ้โหอีนี่ก็แม่งช้าตลอด ขออัญเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสี ออกมาซะด้วยอีบ้าไม่ใช่รายการคนกับผี
หน้าหวานมาก
มาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยได้ปะวะ
เออดูเลยดูเลยเอา อีกคนนึงเผื่อจะสวย
ไอ้ เขาเรียกมึงอะไรมัวชักช้า
สวยแน่ๆเลยที่มาช้านี่เพราะว่าต้องสวย
เออ
สุภเตน
โอ้ยาวไปแล้วค่ะแต่แล้วน้อมน้อมด้วย
ตีเนี่ย ตีหน้าแม่งเลย
ตายแล้ว
ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะด่ากูอีบ้า
อุ้ยตายแล้วเว้ยโอ๊ยตายแล้ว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 พี่
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไร
มันด่ากู
มึงติดใจอะไรมานักหนาเนี่ย
มันด่ากูอ่ะ
มึงเป็นอย่างนั้นจริงๆที่ไหนก็
เอาเอาเป็นไม่ได้
มันเป็นไม่เป็นเราปลอมตัวมาอันนี้เป็นเพื่อนค่ะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรล่ะ ชื่ออะไรคะ
อ่ะ
ชื่ออะไรคะ
ถามถามหนูละคะ
ค่ะ
มึงชื่ออะไรนะ
อะไร
ชื่ออะไร
ชื่อหญิงลี
หญิงลีเธอล่ะ
หญิงรวม
หญิงรวมเมื่อกี้ฉันชื่อลำยองนี่เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วเมื่อกี้ชื่อลำยอง
แล้วคือโอนสัญชาติไปอยู่เกาหลีแล้วจ้า
ชื่ออะไรคะ
ชื่อซุปตงฮี
ฮะ
ฮะ
ลูกตรงที
ซุปตงฮี
โอ้ยชื่อมึงนี่ไม่อยากจะเรียกเลย
มันไม่มีที่ซุกแล้วมั้ง
เป็นยังไงคะแล้วเออพวกพี่ทั้งสามคนเนี่ยเป็นใครชื่ออะไรอะคะ
อ๋อพี่เอนี่ไม่ชื่อแพรทองจ้ะ
ฮะ
แพรทองจ้ะ
อ๋อหน้ามีดมาตัดลิ้น
ค่ะฉันได้ไม่ชื่อว่าไหมทองค่ะ
อ๋อไหมทอง
ส่วนฉันนะคะหมอยทองค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่หมอยทอง
อ๋อ
เออ
หอยทอง
จ้ะเอาไม่ว่าอยากไปนางข้าหลวงกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าที่อยู่ตรงนี้อ่ะพี่เองอ่ะตัดสินใจให้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะพาตัวไปขึ้นเฝ้าพระปู่เมธากับองค์หญิงองค์หญิงที่ลาวันเป็นผู้ตัดสินกันแล้วกันนะตามมา
ไป ตามไป
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
นะแค่นี้พวกมึงก็มาทะเลาะกับพวกเขาเอง
อะไรอะเขาว่าฉันน่ะ
ว่าอะไรนั่นน่ะ
ถูกจังเลยไปไปพาเพื่อนมา มีเพื่อนไหมเนี่ย
มีค่ะมี
ไปพาเพื่อนมาเจอหน่อย
ได้ อ่ะ อีข้อศอกหมา ไป รับแขก
โต๊ะไหน
โต๊ะสี่
โต๊ะสี่ใช่ไหม
แล้วหรือคนดีชื่อเก๋
ไหนอะเพื่อนน่ะ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
เป็นคนจีนเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เกาหลีครับ คนจีนสตรีในแต่งตัวอย่างนี้ มึงมาอยู่โลกไหนมาเนี่ยไอ้แชมป์
จีนจิ๋วจีนจิ๋ว
จีนห่าเลยรูปร่างนี้แหละเขาเกาหลีที่มึงดูโทรทัศน์บ้างมีโทรทัศน์จังเนี่ย
เออเออน้องสาวครับ
เอา คนจีนแต่จิ๋ว
คือว่า
พูดถ้ากูไปจีนไม่อยากเล่นด้วยเลย
พี่เห็นน้องสาวเซ็กซี่เหลือเกินมองข้างหลังเนี่ยอยากจะเห็นข้างหน้า
จริงไหมคะ
จริง
ไม่เอาเดี๋ยวพี่แชมป์ก็ ทิ้งหนู
พี่ไม่ทิ้งหรอกนะหันมาพี่
พี่พูดจริงนะ
หันหน้าไปพี่ดูหน่อย
โอ้ยจิบหาย พี่ถีบเด็กทำไมอะคะพี่
มึงคนเนี่ย
ไม่สอบก็ไปเรียกคนอื่นมาเลยพี่ มาถีบเด็กทำไมอะคนอื่นก็ต้องการพี่เยอะแยะ
นั่งนั่งดูเหมือนคนจีนมากเลยเหรอ โอ้โห
เพื่อนว่าไง
แต่ละคน
ไปเพื่อน
แต่
ฮะ
จัดการรับแขก
เอ้าฉันแล้วเหรอ
รับแขก
ไม่มีที่สวยเลยเดี๋ยวกูหาให้
ฉันใช่ไหม
มีเพื่อนอีกไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย
แหมคนนี้ยิ้มหวานซะด้วย เออเชิญด้านในครับ
อะไรนะฮะ
เชิญด้านในครับ
อ๋อนี่ ไม่ถามฉันอยากถามเพื่อนฉันเลยเหรอ
ไม่ถามครับเชิญเลยครับ
วันนี้เขาไม่อยากเที่ยว
ขอเชิญด้านในเลยเชิญฉันเลยอ่ะ
เออเชิญอยู่แล้ว
เหมือนจริงมากเลยอ่ะ
เหมือนจริงตลอด
ฉันไปนะ
ไปเร็วเขาเรียกแล้วเนี่ย ยืนทำอะไรล่ะ
เชิญด้านในครับ
ลองสองโล โลโล
มากันแล้วไหมคะ โอ้ย
เฮ้ยในท้องพระโรงเมืองนี้เขาเลี้ยงนกด้วยเหรอ
โห
ไม่รู้
อีหนู หนูคนนั้นนะลูก ทีหลังนะลูกนะ มาแผ่นดินปู่ไม่ต้องกลัวอด พืชพันธุ์ธัญญาหารเมืองปู่สมบูรณ์ดี ดูที่น่าลูกนะ มะนะแท้ เพราะฮอทดอกย่างกับลูกชิ้นปิ้งมากินซะด้วย
เอ้า มึงพกฮอทดอกมาชิ้นปิ้งมากินเหรอ
สงสัยปู่จะเห็นท่านแล้วล่ะ
มึงพกมากี่ไม้
พกมาสี่ไม้
ขอกินไม้ดิ
ไม่ได้ แล้วขากลับกินอะไรล่ะ
อะไรวะจัง
เออ ที่จะมาสมัครเป็นนางข้าหลวง มีชื่อว่าอะไรกันบ้างเหรอจ๊ะ
อ๋อคือว่าดิฉันชื่อว่าหญิงลีไหมคะ
อ๋อหญิงลี
ชื่อ
เออ
มึงเป็นส้นตีนอะไรเนี่ย มึงมาก้มหัวอะไรมึงอะ
กูเป็นคนเกาหลีต้องคำนับไปก่อนอีบ้า อีนี่ไม่เคยไปเกาหลีนี่หว่านี่ ไปเมืองจีนกับแย้มมาปะเนี่ย
เออ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาถามชื่อเมืองนี่เมืองไทยก็ทำแบบคนไทยดิ
แม่คนสวยชื่ออะไรจ๊ะ
ทำไมหน่อยทำไมหน่อยได้ไหมอยากเห็น
เรียกใครเรียกใครไปคะ
โอ้ตายแล้วพูดได้ด้วย
ไอ้ผายมึงก็ไปนั่งไกลๆกูสิ หาราศีกูหมองหมด
ไป
เออชื่อชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไร
เก้าหม่อมฉันเหรอพี่คะ
ใช่จ้ะ
หม่อมฉันเองมีชื่อว่า หม่อมฉันเนี่ยเป็นคนในเมืองหลวงเป็นคนในกรุงเทพมาเที่ยวบ้านนอกกับพี่คะ
อ๋อ ไม่ชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
หม่อมฉันนี่ชื่อน้องดาว
ดาวแล้วแล้วชื่อในเมืองหลวงล่ะ
ก็ชื่อชื่อดาวคะนองไปคะ
โลโล
แล้วคนโน้นนะลูกฮะ
ไปหา
ชื่ออะไรลูก
พี่หนูหนูเป็นลูกครึ่งนะคะเป็นคนไทยผสมอเมริกันค่ะ
โอ้แล้วมี แล้วชื่ออะไรอะลูกฮะ
ชื่อชื่อประเทศไทยหนูชื่อน้ำหวาน
แล้วชื่ออเมริกันของหนูอะลูก
เฮลูบอย
โอ้
มึงเป็นอะไรของมึงมากไหมเนี่ย นี่หมายวุ่นวายกับตัวเองนะมึง
เอาล่ะหญิงเองจะขอแนะนำตัว หญิงเองมีนามว่าธิราวัน
เอราวัณ
ส่วนผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆนี้ ก็คือพ่อปู่มินทราจ้ะ
พระองค์มีท่า เฮ้ยจับไว้จับไว้ เฮ้ยอย่าขัดขืนนะเว้ยเฮ้ยความสงบด้วย
เจ้าเป็นใคร ทำไมทำกับข้ามินทาอย่างนี้
ข้าพเจ้าสุรมังช่อ เป็นทหารเอกขององค์กษัตริย์มังสุมา
สุรมังโชค
ที่มาวันนี้ต้องการเชิญตัวพระองค์มินทาเดินทางเข้าสู่ดินบ้านมาในกับหม่อมฉัน
เพื่ออะไร
ไปแก้ไขต่างสารฉบับที่สองไงล่ะพี่เจ้าค่ะ
ต่างสารฉบับที่สอง สารอะไรจริงอยู่สารต่างฉบับแรกข้าเป็นทำคนเขียนไป แต่สารฉบับที่สองมาจากไหน
ไม่รู้ สารฉบับที่สองมันมีจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดองค์กษัตริย์มังสุมาโกรธมาก พระปู่มินทา พร้อมด้วยที่ลาวันอย่าขัดเลยไปกับหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ
ก็ได้สุรมังชอบ
เร็ว
เพื่อยุติสงครามระหว่างสองแผ่นดินข้ามินทาจะขอยอมไปแต่จะมีสิ่งใดกันเล่า ที่ประกันชีวิตข้าและลาที่ลาวันเอาไว้ได้
ข้าพเจ้าสุรมังช่อ ขอให้สัจวาจา ถ้าหากทั้งสองพระองค์เลือดตกยางออกแม้เพียงวันวันจะอิ่มกระหม่อมฉันสุรมังช่อถวายชีวิตให้เลย
นี่คือสัจวาจาของเจ้า มังสุเร ในระหว่างที่ผมอยู่เมืองนี้ขอฝากดูแลแทนนี้
พี่ไว้
อีกไม่กี่เวลาปู่จะกลับมา
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
ไป
เชิญพระเจ้าค่ะพระองค์
ฝากด้วยนะมังสุรเดช
ทาง แล้วเราจะนำทางไป
โชคดี เฮ้ย ทุกอย่างในตอนนี้เข้าแผนการกูหมด ในเมืองนี้ไม่มีใครอยู่ไอ้กูมังกรเดชก็ต้องเป็นเจ้า
เป็นเจ้าเลยพี่
ไม่ได้
โอกาสดีๆอย่างนี้หาไม่ได้แล้ว
เอามึงพูดเดียวกูเนี่ย เฮ้ยจับตัวเราไว้
บอกหมด